สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมีตัวใหม่มาเราจะลองมาสู้ให้ดูเป็นตัว Surface ไม่ใช่ Sirfetch'd นะ น่าจะอ่านประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ เพิ่งมีมาไม่นานนะ เป็นตัวที่ ไม่ต้องลงทุนเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราตัวนี้นะ ที่ ก่อนที่เราจะ evo ได้เนี่ย เดี๋ยวหาไม่เจอ มาเจอละมา ตัวนี้ เวลาจะ evo นะ เราต้อง พาเป็นคู่หูก่อน เราต้องเดินกับเขา นะครับ แล้วก็ต้องโยน10 Excellent Throw ก่อน ซึ่งตอนนี้ผม ครบละ มาเรามาลุยกันเลย มาเดี๋ยว evo ก่อน evo ก่อน อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยลงทุนน้อย หาไม่ยากตัวนี้ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ย ก็ไปฟักไข่7โลเอา โอเค เยี่ยมเลย ได้เคาน์เตอร์ ได้ Night Slash เป็นท่าที่ชอบเลยมา ต้องเพิ่ม New Attack เข้าไปนิดนึง โอ้ เป็น Brave Bird นะต้องเปลี่ยนนะ เป็น Close Combat ไม่เอา เป็น Leaf Blade Leaf Blade นี่จะดีเพราะว่า ใช้พลังงานน้อยแล้วก็จะตีแรงมาก ก็ดาวไว้หน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็ power up ไป ก่อนที่เราจะสู้เนี่ย Great Battle League ซึ่งมันก็จะเป็น 1,500 เราก็ต้องอัพไปให้มันใกล้ๆ 1,500 โอเค มาว่าแล้วเรามาลองกันเลยว่ามันเจ๋งแค่ไหน มา ใส่เข้าไปเลย เรามาลองกันเลยว่ามันเจ๋งแค่ไหน เจอคุณโจต้าไรเดอร์ 27 คนไทยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ตัวนี้สุดยอด เราเจอกับตัวนี้เป็นธาตุไฟ ซึ่งค่อนข้าง work เลย ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเนี่ย เราสบายละ ปึ๊บ มา เราต้อง เฮ้ย ทำไมมันเร็ว โอ้ มันเร็วมาก โอเค ตัวนี้ไม่เป็นไร เราไม่ต้องการ เดี๋ยวดูซิเป็นธาตุอะไร Brick Break โอ้ย สบายสบาย มา ปึ๊บ มาลองดู เจอ Hydro Cannon เข้าไป โอ้โห ไม่กันด้วย ใจถึงจริงๆ ทีเดียวเราเรียบร้อยเลย อ้าว มาเป็นธาตุไฟอีกทีนึง เอางั้นมาเจอกันเลย ขออีกทีนึง มาดูซิว่าเป็นยังไงมั่ง อ้าว ถ้าไม่กันเนี่ยตาย อ้ายมันกัน อีกทีนึง อีกทีนึง มา เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยตัวนี้ เรากันไปก่อนแล้วกัน ยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่ มา ปึ๊บ มาอีกทีหนึ่งดูซิจะกันไหม ถ้าไม่กันเนี่ยเรียบร้อย บอกเลย มากันกันกัน อีกทีหนึ่ง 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 มา เอ๊ะ พระเอกของเรายังไม่ได้ออกโรงเลย เดี๋ยวต้องจับมาออกโรงซะหน่อยหนึ่ง ไหนดูซิตัวสุดท้ายเป็นอะไร อ้าว เปลี่ยนซะหน่อย ปึ๊บ มาตัวนี้ มาใช้ Night Slash นะครับ ปึ๊บ เพราะตัวนี้มันจะเป็นธาตุพืชกับไซคิก ถ้าจำไม่ผิดนะ และ super effective อ้าว มาขออีกทีนึง โอ้โห เป็น Psychic ตัวนี้แพ้ธาตุไม่เป็นไร มา เราอีกตัวนี้ เป็นธาตุพืช เจอตัวนี้เข้าไป ปึ๊บ ซึ่งเป็น Psychic กับพืช ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ยังไงเราชนะแน่นอน มาเรียบร้อย เอามาต่อกันเลย ลองดูกันอีกทีนึง มาว่าตัวนี้ของเราเนี่ยเจ๋งขนาดไหน Sirfetch'd มา เจอคุณ 282193 มาดูเริ่มต้น โอ้โห เป็นตัวนี้ไม่ค่อยดี ต้องรีบเปลี่ยน ต้องรีบเปลี่ยน โอเค ตัวนี้ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเสร็จแน่ Super Effective โอ้ เป็นธาตุเหล็กเหมือนกัน ตัวนี้นี่ ถือว่าค่อนข้างเสียเปรียบนะตัวนี้เนี่ย เปลี่ยนมาได้ดีทีเดียว แต่ว่าของเราก็ลดไม่เยอะไม่เป็นไรเราฟาร์มไปก่อนเราฟาร์มไปก่อน เอามา ไม่เป็นไรอีกทีนึงยังได้อยู่ มา ไหนลองดูซิว่าเขาจะกันไหม แต่จริงๆธาตุไฟธาตุบินเนี่ยไปตีธาตุ เหล็กเนี่ยไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วแต่ก็ได้เกราะมาเคขออีกทีนึง มา เอาใช้เกราะมาเลยใช้เกราะมาเลย อีกทีนึงโอ้ยไม่ใช้ยอมตายเลยนะ โอเคไม่เป็นไรยังได้เปรียบอยู่ได้เปรียบที่เกาะอยู่ มามามาเอามาปึ๊บ โอเคดูซิเราจะได้ว่าใช้เกราะไหม จะได้เปรียบจากการได้ใช้เกราะโอ้ไม่ยอมใช้เกราะอีก อะไรขนาดนั้น มาอีกทีนึงเดี๋ยวลองดูซิ เราต้องรอให้เขาใช้เกราะก่อนนะถ้าไม่มีเกราะเนี่ย เราจะค่อนข้างได้เปรียบ โอเค คิดว่ายังไงต้องใช้เกราะแล้วล่ะเดี๋ยวเกราะต้องมาแน่นอนรอบนี้ เกราะมาโอเค โอเคมา เดี๋ยวลองดูกัน มาพระเอกของเรามาละ ตัวนี้เนี่ย คิดว่าเป็นเพลาฟแน่นอนนะ มา เพลาฟดีที่กันโอ้ มาเดี๋ยวเราลองดูมา เรียบร้อย มาดูตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไร อ๋อเป็นตัวนี้มา ในสแลช ทีเดียวเรียบร้อยโป้งเดียวจอด โอ้สุดยอดมากๆ วันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยชอบไม่ชอบยังไงก็กดไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับ